สวัสดีครับทุกคนครับสำบายดีพี่น้องครับผมนะฮะ รถไฟหัวจักรไอน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห เป็นขบวนนำเที่ยวนะครับ หัวลำโพงไปอยุธยา สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีวันนี้ที่หัวลำโพงนะฮะ สถานีรถไฟฟ้ากรุงเทพนะฮะวันปิยมหาราชครับพี่น้องครับวันที่ 23 นะครับ เป็นการน้อมรำลึกถึงนะฮะ รัชกาลที่ 5 นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะฮะเจ้าอยู่หัวนะครับ มูวาบาโบบอกพิษหรือเปล่าสื่อพี่น้องเอ๋ยนะต้องขอโทษขออภัยนะฮะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเห็นและสัมผัสนะฮะของจริงของแท้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ รถไฟนะหัวจักรไอน้ำนะขบวนนี้จะวิ่งไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะที่รอนะฮะรับชมแล้วก็รอ ร่วมขบวนไปด้วยนะครับส่วนตัวบ่าวโบ้เองคงจะไม่ได้ไปนะครับมาถ่ายภาพบรรยากาศ ความตื่นเต้นนะฮะความ ที่ตัวเองไม่เคยเห็นนะฮะ โอ้โหมีไอน้ำออกมานะครับ สวัสดีครับทุกคนครับสำบายดีพี่น้องครับผมนะฮะ รถไฟหัวจักรไอน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห เป็นขบวนนำเที่ยวนะครับ หัวลำโพงไปอยุธยา สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีวันนี้ที่หัวลำโพงนะฮะ สถานีรถไฟฟ้ากรุงเทพนะฮะวันปิยมหาราชครับพี่น้องครับวันที่ 23 นะครับ เป็นการน้อมรำลึกถึงนะฮะ รัชกาลที่ 5 นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะฮะเจ้าอยู่หัวนะครับ มูว่าบาโบบอกพิษหรือเปล่าถูกพี่น้องเอ๋ยนะต้องขอโทษขออภัยนะฮะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเห็นและสัมผัสนะของจริงของแท้พี่น้องเอ๋ยนะ รถไฟนะหัวจักรไอน้ำนะขบวนนี้จะวิ่งไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะที่รอนะฮะรับชมแล้วก็รอ ร่วมขบวนไปด้วยนะครับส่วนตัวบ่าวโบ้เองคงจะไม่ได้ไปนะครับมาถ่ายภาพบรรยากาศ ความตื่นเต้นนะฮะความ ที่ตัวเองไม่เคยเห็นนะฮะ โอ้โหมีไอน้ำออกมานะครับ ดูเสียงค่อนข้างที่จะดังพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ ดูสีหน้านักท่องเที่ยวนะฮะต่างยิ้มแย้มนะครับ ขบวนหัวจักรไอน้ำนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้มีวิ่งทุกวันนะครับจะมีเฉพาะวัน สำคัญสำคัญนะฮะ วันนี้นะบ่าวโบ้จะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะตอนที่ ขบวนรถนะหัวจักรไอน้ำวิ่งออกจากชานชาลานะครับ โอ้โหพี่น้องเลยนะ จะมองเห็นไอน้ำนะฮะ ปืน อยู่ด้านบนนะครับพี่น้องครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่บอกเลยว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะ และเป็นสิ่งที่บอกเลยว่ามหัศจรรย์มากเลยครับ นับว่าเป็นบุญของบ่าวโบ้นะที่ได้มาเห็นและสัมผัสนะฮะที่นี่ประเทศไทยที่นี่ไทยแลนด์นะครับ จะมี หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่ให้พวกเราได้เห็นและสัมผัสนะครับ นี่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะหลังจากที่เมื่อวานบ่าวโบ้ได้ไป ชมนะฮะเรือในพระราชพิธีอันสำคัญนะฮะเรือสุพรรณหงส์นะฮะวันนี้ได้มาเห็นและสัมผัส ของจริงของแท้ เรือนะฮะ ขอโทษขออภัยครับหัวจักรไอน้ำนะฮะ วิ่งได้จริงครับท่านผู้ชมครับขบวน824นะฮะ ก็จะทำพระราชพิธีนะครับ ถือได้ว่านะครับเอาฤกษ์เอาชัยนะครับพระราชพิธีสำคัญนะครับที่จะ นำขบวน รถไฟนะครับวิ่งออกจากชานชาลานะฮะ ขอบพระคุณเมืองไทยนะฮะขอบพระคุณนะฮะที่ให้บ่าวลาวบ่าวโบ้นะฮะได้มา รับชมนะครับ สิ่งดีๆนะฮะสิ่งที่มหัศจรรย์ของเมืองไทยนะฮะนี่คือหัวรถจักร รุ่นเก่านะครับที่มีอายุ เป็นร้อยกว่าปีนะครับก็สามารถนำมาวิ่งได้นะครับประเทศไทยเน้นอนุรักษ์นะครับไม่เน้นทำลาย จะได้ยินเสียงนะครับไอน้ำ เราจะมองเห็นฝรั่งนะครับเขายังชอบเลยครับ ท่านผู้ชมครับอีกอึดหนึ่งใจนะครับบ่าวโบจะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ขบวนนะครับ รถนะแล่นออกจากชานชาลาให้ท่านผู้ชมไปรับชมและก็เลยได้สัมผัสนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการเคารพธงชาตินะครับ เจนว่าคนไทยก็มี จิตสำนึกนะแล้วก็จะมี ความกระตือรือร้นนะครับในความรักชาตินะครับ เคารพธงชาติ สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย บ่าวโบจะรอนะครับรอขบวนรถไฟนะครับ วิ่งออกจากชานชาลานะครับเก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นความประทับใจแบบนี้เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มีโอกาสนะครับ บ่อยๆนะที่จะเสด็จมาเห็นนะครับภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะวันนี้นะครับบาบูเองก็ที่ว่าได้รับคำแนะนำจาก RFC นะครับที่เพิ่นแนะนำบาบูมาตลอดนะฮะอยากให้บาบูมาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับความประทับใจแบบนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้มาฮอดมาถึงแล้วเป็นน้องเอ๋ยนะฮะอากาศที่ว่ารอนะรอชมบรรยากาศนะครับ มองไปไกลๆทางมาชอบเอ๋ยนะฮะแล้วไปไกลจะเห็นขบวน รถไฟไอ้น้ำนะครับพ่นเหมือนพ่นควันหมอกนะฮะด้านบนออกมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวผมเองก็รอนะฮะรอรับชมนะครับใจจดใจจ่อนะครับอีกบ่โดนอีกบ่นาน
เป็นการรถไฟ
อ๋อเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขารู้เขาได้ยินเสียงผมพูด ขอบคุณครับพี่หลบ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับนะขบวนรถไฟหัวจักรไอน้ำนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่านะโอ้โห สุดจะ ประทับใจนะครับประเทศไทยนี้ก็ถือว่าได้เป็นประเทศที่บอกกันว่าหนึ่งเดียวในโลกนะที่มีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมและก็มีสิ่ง ที่น่าตื่นตาตื่นใจให้ได้สัมผัสและก็ให้ได้รับชมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยสาธุสาธุนะครับ เป็นบุญตาที่ได้เห็นและได้รับชมนะได้สัมผัสแบบใกล้ชิดใกล้ชิด ของจริงของแท้เลยโอ้โห สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับขบวนนี้จะไปที่นะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ใส่เลยอ่ะ เข้าเลยผม
สวยเลยนะผมสวยเลยนะ
เราโดนพ่นน้ำด้วยเมื่อกี้
ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะที่บ่าวผู้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะช่วงเช้าวันอังคารวันที่ 23 ตุลาคมปีพ.ศ. 2567นะพี่น้องนะเป็น หนึ่งวันสำคัญอีกของประเทศไทยนะครับน้อมรำลึกถึงนะครับพระบาทสมเด็จนะฮะพระจุลจอมเกล้านะฮะเจ้าอยู่หัวนะพี่น้องครับเป็นวันปิยมหาราชนั่นเองครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับผู้ใจดีนะครับและก็ติดตามข้อมูลเรื่องราวข่าวสารนะครับแนะนำบาวบูให้มาเห็นอะไรก็มาสัมผัส กับเหตุการณ์จริงสถานที่จริงนะพี่น้องนะฮะ นี่คือรถไฟหัวจักรไอน้ำที่วิ่งได้จริงนะครับพี่น้องครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจขอบคุณเมืองไทยนะครับขอบคุณสถานที่ดีๆนะครับที่มีโอกาสให้บาวบูได้มานำเสนอนะครับสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับบาวบูเองขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้องครับ